ทำกินเองวันนี้ชวนเพื่อนๆทำไอศกรีมมะม่วงเสาวรสนะครับ หวานฉ่ำชื่นใจเหมาะกับฤดูร้อนนี้มากๆนะครับทานคู่กับพริกเกลือให้รสชาติที่แปลกใหม่น่าสนใจมากๆครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันครับ เริ่มจากน้ำมะม่วงเสาวรส 100% ของชบานะครับกล่องนี้นะครับแอดมินได้มาจากโลตัสนะครับเป็นน้ำผลไม้แท้ 100% นะครับเทใส่บีเกอร์หรือถ้วยตวงไว้นะครับเพื่อให้ง่ายเวลาที่เราไปเทลงในพิมพ์นะครับ จากนั้นนะครับนำไปเทลงในพิมพ์สำหรับทำไอศกรีมนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเติมพริกเกลือลงไปครับมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะครับหรือว่าถ้าใครจะทำให้เด็กๆทานนะครับก็ไม่ต้องใส่พริกเกลือลงไปได้นะครับเอาไว้โรยนะครับหรือว่าทำแยกนะครับจากนั้นนะครับเสียบไม้ไอศกรีมนะครับแล้วก็ปิดฝานำเข้าตู้แช่แข็งนะครับใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับปล่อยจนแข็งเลยนะครับ น้ำมะม่วงเสาวรสแท้ของชบานะครับเป็นน้ำผลไม้ 100% นะครับไม่ผสมน้ำตาลนะครับเสร็จแล้วจะออกมาแบบนี้นะครับนำไปแช่ลงในน้ำเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ตัวไอศครีมนะครับหลุดมาจากพิมพ์นะครับเราก็จะได้ไอศกรีมน้ำมะม่วงเสาวรสใส่พริกเกลือรสชาติจัดจ้านแบบนี้แล้วนะครับสดชื่นคลายร้อนเพราะใช้น้ำมะม่วงเสาวรสแท้ 100% จากชบานะครับมีความหวานจากมะม่วงแล้วก็ความเปรี้ยวจากน้ำเสาวรสนะครับผสมกันอย่างลงตัวมากๆเลยนะครับมีวิตามิน A และวิตามิน C สูงครับช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับและยังบำรุงสายตาอีกนะครับหน้าร้อนนี้เพื่อนๆอย่าลืมนำเมนูนี้ไปลองทำทานกันนะครับสวัสดีครับ